ทีเด็ดทีเด็ดครับวันนี้มาชมกันเลยนะครับเนี่ยต้มเนื้อเปื่อยแบบแซ่บๆอ่าวันนี้เราได้อะไรมาดูกันนี่เลย วันนี้เราจะต้ม เนื้อนะครับเนื้อ ต้มแบบแซ่บๆไปเลย อันนี้ก็จะเป็น จะทำเป็นแคบหมูนะครับ อันนี้จะเป็น มันหมูนะครับ หนังหมูจะทอด แยกเอาน้ำมันกับกากหมูนะครับ อันนี้จะเป็นชุดเนื้อวัว นี่ก็จะเป็นผักของเราโอ้มีหนอนด้วย มีหนอนด้วยผักปลอดสารพิษครับเนี่ย อันนี้จะทำเป็นแคบหมูนะครับ เจียวน้ำมันออก อันนี้ต้มเนื้อ ต้มเนื้อเปื่อย
อันไหนลองดิ
อ้าวปิดฝาไว้กันน้ำมันกระเด็น เดี๋ยวน้ำมันก็จะ ออกจาก ตัวเนื้อหนังนะครับ แยก เป็นแคบหมูกับน้ำมันแยกกัน บรรยากาศลมหนาวมาเยือน ช่วงนี้ก็ลมหนาว ปลายฝนลมหนาวนะครับ ตอนนี้ก็มีลม แล้วก็ฝนปรอยๆนะครับเนี่ย วันนี้เรามาต้มเนื้อ นี่เลย แล้วก็ทำแคบหมู อันนี้เราไม่อยากให้เผื่อน้ำมันกระเด็นนะครับ เราก็เลยตั้งตรงนี้ ไอดูเลย ว้าว ต้มเดือดๆผุดๆเลย มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันเด้อ ต้มแซ่บต้มแซ่บ ว้าวว้าวว้าว มีแต่แนวแซ่บๆด้วยนี่ มามามา อืมจะปรุงใส่น้ำปงน้ำปลา พริกผงพริกผงมะนาวมะนาวนะครับอันนี้ในหม้ออืม สุดยอดอันนี้ก็ทอดใหม่ๆกรอบๆอร่อยมาก แคบหมู